วันนี้กับส้มตำฝีมือหม่ามี๊กบ ซึ่งวันนี้จะเป็นตำกะปิปลาร้ากุ้งสดและแซลมอนด้วย อลังมาก
ใช่ สุด
ว้าว หอมมาก
ๆเทเลยนะ
จ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องกัสจัง จีร่านะคะ วันนี้เราก็มากันแบบว่าสภาพอยู่บ้านแบบที่แท้ทรูเลยทุกคนก็คือพูดง่ายๆว่าผมก็ยังไม่ได้สระนะ เพราะว่ากะจะไปฟิตเนสต่อนะหน้าไม่แต่งเมื่อกี้เพิ่งมาร์กหน้าเสร็จนะคะ ก็อยากให้ดูกัน real time เลยเพราะว่าวันนี้จะถ่าย vlog นะ ชีวิตประจำวันก็คือต้องคุยกับสามีแล้วหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
โอ้โหใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ ก็วันนี้นะคะมีความพิเศษมากทุกคนที่เรามาอัด vlog เพราะว่าปกติอะทุกคนอะอาจจะยังไม่เคยเห็นหม่ามี้ทำกับข้าวใช่ไหมซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ เพราะว่าหม่ามี๊กบจะทำกับข้าวให้เรากิน ซึ่งปกติที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยทำกับข้าวกันเลยนะ แต่ว่าวันนี้มีจะทำให้กินแล้วจะบอกว่ามีเป็นคนทำกับข้าวค่อนข้างอร่อยนะคะ อร่อยมาก อร่อยนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าไม่ค่อยทำเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตลาดกันก่อนก็คือจะไปตลาดสดนะ ก็ไปติดตามกันเลยสภาพอย่างนี้เลยจ้ะหน้าสดมากแล้วตาแดงด้วย ดู นี่ ตาแดงตุยเลย <laughs> ข้างนึง ล้างหน้ายังไม่สะอาด ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาด ตอนนี้เราก็ใส่หมวกทับนะคะอำพรางความผมมัน แล้วก็ปิดแมสเราก็ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวแล้ว เพราะว่ามันปิดหมดเลย ลุง วันนี้อ่ะลุงไม่ได้ทำกับข้าวนะ แต่ว่าวันนี้ลุงต้องมาชิมฝีมือมีกบ <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้เราจะไปโลตัสกัน
แทนเราจะไปซื้อวัตถุดิบกันนะคะ ไปเลย
โอ้โห ดำเนินรายการด้วยเว้ย <laughs> ตอนนี้สิ่งที่เราต้องซื้อก็จะมีมะละกอ มีกุ้ง
แซลมอนได้ไหม
อ่าเอาสิฮะไฮโซ มีแซลมอนด้วย จัดไป นี่ทุกคนแล้วกระจังก็ได้ไอติมมาด้วยนะ นี่จะบอกว่ากระจังติดไอศครีมตัวนี้มากนะคะ Calippo นะ ซึ่งเขามีหลายรสชาติมาก ตัวนี้คือความเก๋ของเขาก็คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะกินไอติมแบบทั่วไป ธรรมดาอย่างเงี้ยอร่อยแต่ว่าอันเนี้ยคือมันสามารถเอามา create ได้เวลากระจังอ่ะจัดปาร์ตี้ที่บ้านอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆอ่ะคืออันเนี้ยสามารถเอามาปั่นทำเป็นแบบเหมือนม็อกเทลอะไรอย่างงี้ได้เลยนะก็คือแล้วแต่ว่าเราจะ adapt อะไรเราก็จะเอามาทำเมนู create นะคะเป็นเมนูของหวานปิดท้ายกับส้มตำแซ่บๆของเราซึ่งจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวทุกคนมาติดตามดูนะว่าเราจะมา create เมนูอะไรกันนะคะนี่ มีหลายรสรสนี้อร่อยมากกระจังชอบกินรสนี้รสนี้เป็นรส เอามาทำเป็นม็อกเทลได้อย่างที่บอก อืม อ่ะลุง Calippo ค่ะ ลองชิม
อืม รสนี้ลุงชอบเลย
เหรอ
เปรี้ยว
<laughs> อันนี้เป็นรสแบบมะนาวใช่ไหม Orange Lime เป็นแบบส้มมะนาว
ส้มมะนาว
อืม อ่ะ มามีชิมนี่ค่ะอันนี้คือรส อร่อยไหม
อร่อย
ของเขาก็อร่อยสดชื่นมาก
มันเหมือนแบบมะนาวน้ำมะนาวอ่ะ
เย็น
อืม
นี่นะมีน้ำมะนาวสดชื่นนะฮะ
นี่ค่ะว่านี่ค่ะ
อืม
ถ้าได้รสชาติแบบนี้จะจะประทับใจมาก
ก็นี่ไงเดี๋ยววันนี้นะคะเมนูที่เราจะทำก็คือ เราจะมาทำเป็นบิงซู <laughs> เพราะมันอร่อย <laughs> เอานี้ทำ นี่ซื้อมาเพียบเลยเห็นไหมบอกแล้ว นี่ทุกคนใครที่ชอบกินแบบว่าโคล่ามะนาวอ่ะรสเนี้ยอร่อยมากคือมันเป็นแบบโค้กมะนาวจริงๆแล้วมันสดชื่นมากอ่ะอากาศร้อนๆแบบนี้คือกินอันเนี้ยฟินมาก วันนี้จะได้กินอาหารไหม
โอ้โหมันร้อนนะแหม ชื่นใจ
<laughs> เดี๋ยวรออยู่เนี่ยความหวังของหมู่บ้าน
ชื่นใจปกลุงรอแป๊บหนึ่งไม่เกินสองชั่วโมงหรอกมัน
<laughs>
อืม
เริ่มนะคะตอนนี้เราจะมาสับมะละกอกันอันนี้เราจะใช้แบบไม่ได้เขาไม่ได้ขูดใช่ไหม อ่ามันจะอร่อยกว่าเนาะ
อืม
อืม ของลุงรสชาติอร่อยมากอ่ะ นี่แกะกินกี่อันแล้วเนี่ยอร่อยเนาะ
อร่อย อร่อยอร่อย
อืม
ผมติดใจเลยฮะ
อืม สดชื่นมากทุกคนอากาศร้อนๆแล้วกินไอติม มาคะกินไหม
ชื่นใจเลยอะ
เออให้เลียไหมแล้วนี่ก็เห็นแมวเลียเลีย
มันหนี แมวกินไอติม รสนี้อร่อย
กุ้ง หัวเหรอ เอาไม่เอา
Orange Lime
อัน แทนมาแล้ว วันนี้เราจะทำส้มตำแต่ว่าเราใส่พริกแห้ง
เดี๋ยวนี้ส้มตำใส่พริกแห้งอะอร่อยจังชอบมาก
นะนี่ เราใส่พริกแห้งแล้วก็ไปคั่วนิดนึง ใส่กระเทียมหน่อย ไม่หน่อยหรอกใส่เยอะเลยแหละเพราะเราชอบกระเทียม กระเทียมโทนด้วย อันนี้กระเทียมสามอย่างเลยรวมกัน
โอ้
เห็นไหมเป็นไงเป็นไงไม่ธรรมดาแล้วเราเนี่ยฝีมือเนี่ย
เหมือนน้ำพริกกระปุกเลย อยากกิน
<laughs> ใส่
มาได้เวลาการชิมแล้วนะทุกคน จะเป็นอย่างไร เอาไปนะเผ็ดดิ สิ
ใช่ สุด
ว้าวหอมมาก
ๆโอเคเลยนะ
จ้า
อืม เห็นนี้แล้วคิดถึงยายกีตาร์เลย
อืม เย้ มาแล้ว ลุงต้องมาเป็นหนูทดลองพร้อมๆหนูเลยวันนี้กับส้มตำฝีมือหม่ามีกบซึ่งวันนี้จะเป็นตำกะปิปลาร้ากุ้งสดและแซลมอนด้วย
ใช่
อลังมากเริ่มกันเลยค่ะสีแบบจี๊ดจ๊าดมากแล้วมะละกออ่ะต้องเป็นอย่างเงี้ยถึงจะอร่อยเนาะคือแบบสับๆอ่ะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย
ใช่
อืมแซ่บจี๊ด เป็นไงลุง
ดีๆ
ได้ไหม
โอเคโอเคเลยฮะ
นะลุง
โอเคฮะ
อื ม นี่เปิดร้านได้เลยฮะ
อืมอร่อยนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
นี่ขนาดครั้งแรกนะเนี่ย
เออ
เดินเปิดร้านเลย
กุ้งอ่ะคลุกกะปิอร่อยอร่อย ไปแซ่บ เผ็ด เผ็ดเดี๋ยวเราต้องทำบิงซูกินปิดท้ายเพราะมันเผ็ด
อืม ไม่ทำไว้ก่อนเลยอ่ะเพราะมันเผ็ดจะได้กินเลยอ่ะ
ทำเลยไหมนะ
อืม
ไป มา นี่ตอนนี้เราก็จะมาปั่นไอติมกันนะคะ
อันนี้อันนี้เป็นการปั่นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ดูแบบดึกหนืดดีอ่ะ
คือ ใช่ดูเป็นสมูทตี้เนาะ
เหมือนเหมือนไอติมเออใช่ใช่
อืม เนี่ยเป็นแบบสมูทตี้
ดูดูใช้ได้ใช้ได้
ให้ดูเนื้อแบบ น่ากินมากอะ
เออเออใช่ใช่ แตนแตนแตนและแล้วก็ได้มาแล้ว ลองดู
มาแล้วจ้า น่าทานไหมลุง
โอ้ย
Calippo สดชื่นสดชื่นนี่อันนี้หนูโรยเยลลี่มาด้วยนะกินด้วยกันสดชื่นอร่อยมากลุงชอบรสไหนที่สุด
คาริโก้ รสนี้ครับ
รสมะนาว
เหมือนฮะเหมือนมะนาวสดมาก
อืม
รสเดียวกันลุง
ครับ เนี่ยฮะเนี่ย
อืม
<laughs> รสนี้
ไปดีรสนี้อืม
เนี่ย
บอกเลยว่าแบบ
หอม หอมมะนาวมาก
ใช่ใครต้องการความสดชื่นนะแล้วก็รสชาติแบบเหมือนผลไม้สดๆนะตัวเนี้ยตอบโจทย์มากคือกินแล้วเหมือนแบบกินน้ำปั่นสมูทตี้อะไรเงี้ย
ครับ
สดชื่นเวอร์ อืม
มาต่อส้มตำค่ะ
<laughs> ลุงยัง move on จาก Calippo ไม่ได้ อืม อืม
ส้มตำกับของหวานก็อร่อยดีนะ
ถือว่าวันนี้ทำผ่านนะคะคุณกบ เย้ อร่อยใช้ได้เลยลุงบอกเดี๋ยวจะกลับไปทำให้แฟนกินเลย สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ใครที่อยากมีความสดชื่นแบบเรานะ ก็สามารถไปซื้อ Calippo ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะจ๊ะ เขาก็จะมีทั้งหมด สี่ รสชาติ อร่อยทุกรสชาติ ก็ลองชิมดูว่าชอบรสไหน ใครชิมแล้วมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ และส่วนวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินกันต่อกันนะจ้า ไปแล้วค่ะ ใครอยากเห็นคลิปอย่างนี้อีกคอมเมนต์มาด้วยนะ อยากเห็นลุงหรือมามีทำอาหารอีก บอกมา บ๊ายบาย